โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งคือจัดมาก่อนฮะแป๊บ
A few moments later.
โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเรานะครับผมก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox ฮะใน map ที่มีชื่อว่า Idle Heroes Tycoon นะครับนี่โหคลิปนี้นะครับมันจำชื่อ map ได้นะเว้ยก็เกมนี้นะครับมันก็คือเกมแนวอะไรวะมันคือเกมแนวฟาร์มเวลนะครับผมเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ popular กันมากมากกันเลยนะครับผมนะมาก็มาครับเราก็จะมาฟาร์มเวลกันเลยนะครับ ศัตรูคนแรกนะครับนั้นก็คือสไปเดอร์นะฮะพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนฮะทำไมมันยืนค้างอ่ะเอาเป็นไงเฮ้ยมันยืนค้างว่ะคนดูโอเคโอเคมาดิฮะ flower slime นะครับมันเป็นแบบ slime ดอกไม้เนาะโอเคโหแบบชิลอันนี้ก็แบบชิลจริงดูแบบชิลๆเลยครับวัยรุ่นอ๋อมันจะสลับกันฮะโอเคโอเคโอเคมาโอเคเพื่อนแบบชิลจัดอะโอเคมาโอเคมาครับอีกตัวนี้นะฮะนี่เวล1แล้วแป๊บนะคืออะไรอันนี้คืออะไรอะnext level อ๋อคือการอัปเกรดเลเวลนะครับแล้วอันนี้คืออะไรฮะอ๋อมันเป็นเกาะอย่างนี้คือ warp คือ warp เลยเว้ยโอเคอันนี้คือหีบกลุ่มคืออะไรวะนี่คือหีบรายวันอ๋อนี่ไงมันเป็นแบบของรายวันฮะอ้าวใช่อะไรอ่ะแป๊บนะอันนี้คืออะไรจ้างอะไรคือจ้างวะอันนี้คือใครคนนี้คือใคร Bounty Hunter นะครับโอเคอ๋อมันเป็น quest มันเป็น quest แป๊บอยู่นี่เหรอก็คืออะไร wooden sheet มันเป็นของเข้าถึงเลเวล6เข้าถึงเวลาได้30นาที deal damage 500 damage โอเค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 ให้มันถึงแบบ500 damage นะครับแล้วก็เวลเนี่ยนะครับให้มันเป็นมันเป็น6นะฮะแป๊บนะอ๋อมันเป็นอันนี้มาช่วยเราเว้ยเชี่ยเท่ว่ะโอเคโอเค เอ๊ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะทำไม แป๊บนะเลือด spider เนี่ยมันคือแบบ เนี่ยเห็นปะเนี่ย อ๋อมันจะเพิ่มเลือดด้วยเนี่ยเห็นไหม อันนี้25นะฮะ อันนี้ก็26นี่นะครับ slime flower นะฮะ flower slime นะครับนี่ คือเพิ่มด้วยนะ โอเคมาครับเฮ้ยแป๊บนะไอ้เหี้ยลืม เวล2มันเสร็จแล้ว โอเคโอเคแล้วตีต่อไปนะครับให้ถึงเวล6นะเนี่ย โอเค โอ้เยี่ยม48แล้วอะ เยี่ยมมันคืออืดจังวะ แป๊บนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ damage ได้ไงเสร็จแล้ว ยังไงมันคือเป็น quest อ๋อนี่ไงเห็นไหมนี่นะครับมันคือเราได้ gem gun มาแล้วนะครับมันเป็น gem ฮะ อันนี้ผมอยากรู้มันคืออะไรอันนี้มันเป็นของสุ่มนะฮะ เป็น wooden นะครับ chest นะมาผมขอลองนะกัน ขอดาบเออขอดาบแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยฮะ เหี้ยคือขับได้หรือว่า สัตว์มันคือสัตว์เลี้ยงเหรอเหี้ยเมื่อกี้ทุกคนเชี่ยเกือบแล้ว อ๋อ สัตว์เลี้ยงอ๋อนี่ไงสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์ ไหน เย้เค มันเป็นกระรอกนะ เชี่ยเกือบแล้วบอกคนดู มันเกือบได้ของกันแบบดีดีแล้วโอ้โห มา มา มาเลยกู มันเลย โอเคครับมา ตัวสุดท้ายนะ นี่โอเคก็ไปอัปเกรดกันนะฮะ อุ้ยเกือบตก โอเคโอเคโอเคครับวัยรุ่น โอเคครับ มาครับมา ฟาร์มต่อเลย โอ้ย เลือดแม่งแบบมันคือ60 17อ่ะ มันคือแบบเยอะนะนะ มันอึดจังวะเฮ้ยมันอึดจริงๆมันอึดเหรอมันอึดเหรอฮะฮะฮะ เออเดี๋ยวคนผมอยากรู้ว่า ตัวละครที่ผมจ้างมาเนี่ยมันสามารถจ้าง ได้กี่ตัว อันนี้คืออัปเกรดได้โอเคแป๊บนะ ผมขอลองก่อนอุ้ยเช็ดเคเกือบตกแป๊บ ผมขอ อัปเกรดหน่อยอ๋อมันใช้เหรียญโอเค เอาถึงประมาณ100อะ อัปเกรดโอเค โอเคเพื่อนสวย แล้วนะผมขอลองดูก่อน มันจะสามารถแบบ จ้างได้กี่ตัวนะฮะ อันนี้คืออะไร สำหรับคือไม่รู้ ฮะโอ้นี่ไงตัวใหม่ อันนี้คืออะไรแป๊บหนึ่งอ๋อเป็นกล่อง นี่ เชฟเป็นเชฟมึงเอาเชฟมาทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงก็คนใหม่อันนี้คือ Wandering Fisherman อ๋อมันคือ Fisherman นะครับ Fisherman ไม่ใช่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  Fisherman ฮะนะฮะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ลูกผมนะมันคือคนตกปลานะครับ นี่เป็นไงโอ้ยเชี่ยโคตรเร็ว แป๊บนึงผมขออัพเกรดก่อน งอเฮ้ย mini boss แป๊บไอ้เชี่ยมันคือ มันมีเวลาด้วยคนดูเห็นบ้านอ่ะ โอ้ยมันแค่30วิเองอ่ะ แป๊บโอเค โอเคได้แล้ว นะครับอันนี้ โอ้เป็นไงครับโคตรกระจอกอ่ะมาดิ ฮะอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้ mini boss นะ โอ้แบบชิวแป๊บนึงขออัปเกรดเวลก่อน อัปเกรดเวล นะสวย แป๊บนะผมอยากรู้ว่ามันใช้ Robux ใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ยเนี่ยแม่งโอ้ Robux กันอีกแล้วครับเนี่ยแป๊บนึงผมขออัปเกรดเชฟก่อนฮะ อัปเกรดโอ้ยเชี่ยเงินผมคือโอ้ยลืมดูเงินอะ โอเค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  โอเคนะครับ ล็อกนะฮะล็อก พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนแป๊บนึง โอเค ผมอยากสุ่มว่ะ ผมอยากสุ่มนี่ไงแป๊บนะผมมีเงินเท่าไหร่ โอ้เป็นร้อยแล้วมา นี่นะครับ ผมขอเป็น silver กันเลยครับ silver chest นะฮะ chest ฮะอ้อมันใช้ gem ไอ้สัตว์เออลืมมันใช้ gem นะฮะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ coin นะฮะโอ้ยแม่งลืมดูเลยครับโปร โอเคคือ level up อุ้ยนี่มันได้ coin มาแล้ว อันนี้คือ35ล่าสุดโอ้โห แค่3กันนาทีมันแค่30กันนาทีนะครับแต่แบบเอ๊ะคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวคนดู มาผมขอเป็นอันนี้แล้วกัน ผมขอเป็นเนี่ย เอาแบบ wooden เลยนะครับเอาแบบไม้ธรรมดาเลยเอาเป็นกล่องไม้แบบธรรมดา มาสุ่มขอได้ของแบบ สีฟ้าสีม่วงเฮ้ยเย็ดเป็ดโอ้ ลิง common เอ๊ะมันแค่ common นะคนดู โอ้ อุปกรณ์กดมาอ๋อ เพิ่มความสวยประมาณคลิกขึ้น อันนี้คือเพิ่ม DPS ขึ้น อะไรคือ DPS วะไอ้เนี่ย อย่างนั้นเอา ผม ขอเอาแรดแล้วกันแล้วนะกูกดแรดดิไม่ใช่แรดดีมันคือกระรอก ครับใช่ป่าวว่ามันคือกระรอกไหมวะคนดู เออ ใช่แหละนะครับมา นะครับมา เอาเฮียมันไม่6แล้วโอ้ยอย่าลืมดู โอ้โหเฮียมันตีฟรีเลยคนดู มา เวล6ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อขายได้ โอเคขายดีปูขายเลย มานะครับ เวล10นะฮะเวล10วันนี้นะครับผมขอแค่เวล10นะฮะ มา โอเคโปรโอเคโบ เฮ้ยเงินผมแม่งไอ้เหี้ยคอย แม่งคือแบบ เหี้ยมัน700แล้วอะ โอเคแป๊บ ผมขอไปซื้อคนก่อน มาโบมา Fisherman Wandering Fisherman เฮียซามูไรกี่บาทโอ้โห เฮีย1,000 กว่าบาท ได้มึงตายแล้วนี่ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วนะพี่เอ้ยตายแล้ว โอเค เชียโคตรเร็วเชียเร็วจริง เชียโคตรเร็วคนดูดูดิ งอ โอเค เฮีย สบายจัดเลยอะมาครับ เวล10แล้วอะชิวๆอะ ชิวๆอะครับชิวๆอะน้อง โอเคนะครับมา โอ้มันคือการแบบ เวล10ได้แบบ ง่ายมากครับ โอเค เฮ้ย มันจะ 1,000 แล้วคุณดูโอเคซามูไรนะครับซามูไร นะฮะซามูไร โอเค มา โอเคแป๊บหนึ่ง แป๊บ เวล10แล้วสวยโอเคนะครับผมเป้าหมายในวันนี้นะครับเป้าหมายในคลิปนี้นะครับมันก็เสร็จแล้วนะครับไอ้เชี่ยบอสแป๊บ เอาเฮ้ยกลับเฮ้ยบอสไอ้สัตว์เฮ้ยบอส เอ้ยนี่ไงบอส อ้อมคือตัวเดิมโอเคไปเถอะ มาให้เพื่อนเราครับมันคือจัดการกันไปเองเนาะ โอเคมา สมุยนี่ ได้ป่าวะ โอ้มัน 6,600 โอ้เย็ดเป็ดโอเคนะครับผม โอ้โห so sad เลยอะโอ้เศร้าจริง โอ้ยเหี้ย อีก 6,000 นะครับ โอ้เศร้าว่ะ โอเคอ๋อคือมันต้องอันนี้ด้วยโอเคได้ โอเคช้า อันนี้คือช้ามากคุณดูช้ามาก โอ้ขอ อัปเกรดไปเลยนะครับเอากดออกดิ โอ้ยเหี้ย ไม่ทันอ่ะเฮ้ยทันปะวะ โอ้ไม่ทันคนดูเหี้ยโอ้โคตรเศร้าเลยว่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โหเหี้ยเวล9โอ้ โหอะไรกันขนาดนั้นโอ้ยเหี้ยแซดจริง โอ้โห โอ้โห What the fuck man โคตรเศร้าเหี้ยโอเคนะครับ มา แป๊บนึงโอเค โอเคมาแป๊บนึงผมขอ มาครับลองดู สุ่มนะฮะ ไปอีก สุ่มสิว่าเฮ้ยสุ่ม สุ่มมาสุ่มมา ขอสีฟ้าก็ได้เนี่ย สีฟ้า ไอ้เหี้ยอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วโอ้มันตัวกระรอกอ่ะ ผม ขออีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วอะไร เฟรมแย่แก้วดาบโคตรเท่แป๊บ สัตว์เลี้ยงใช่ไหมขอขายไปเลยนะ โอเคนะครับ อาวุธนะ เย็ด เชี่ยดาบโคตรเท่ งอ งอเป็นไงคุณดูเหี้ยโคตรเท่โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นี่นะฮะก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแป๊บหนึ่ง ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยนึกว่า มันจะเป็นแบบประตูมิตินะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนลาตัวอะไรผมขอลา ตัว ลาไปก่อนเหี้ยพูดอะไรก็พูดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าจุกกรู มากูมาแล้วเวนเอ้ยกูมาแล้ว กูมาแล้วฮะ แมสเก็ตซามูไรฮะ ข้ามีเงินมากพอแล้วฮ่าฮ่า พุ่ง What the fuck พิกคิงนั่นเหรอฮะ เดี๋ยวเราเจอกัน ขอกลับฐานก่อนละกันฮะ ไปก่อนละ